สวัสดียามเช้าค่ะ อยู่กับแพรวหัสยานะคะ และนี่คือ Have a News Day เวลาเพลินข่าวติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจไปพร้อมๆกันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ต้องพูดถึงเรื่องของหมอลำค่ะ หรือว่าศิลปะวัฒนธรรมไทยนะคะ คือมีศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านของไทยหลายอย่างเนี่ยที่นับวันก็จะเลือนหายไปนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าการเวลาผ่านไปไม่ได้ค่อยมีใครสอนเด็กรุ่นใหม่นะคะ แต่ว่าก็ได้มีครูหมอลำค่ะ ที่พยายามจะอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ไว้นะคะแพรวกำลังพูดถึงเรื่องราวของคุณครูสองท่าน ซึ่งเป็นพี่น้องกันนะคะ นั่นก็คือคุณครูทวีและคุณครูทองด้วงสร้อยฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นสองคุณครูที่ทำโรงเรียนสอนหมอลำใต้ต้นไม้ สอนให้กับเด็กๆฟรีนะคะ แน่นอนว่าเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยอย่างหมอลำให้สืบต่อไปค่ะ
แม่นว่าเด้อนายสาธุเด้อค่ะจังย่อมือไหวพนมมือกลมกราบค่ะเขายกยืนนิ้วย่อไว้ใส่เสียน เทียนทูบใต้ไหวนบ
มันเป็นคู่วัฒนธรรมของอีสานเลยหมอลำ หมอลำกลอนนี่มันสิใส่ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งแค้นหนึ่ง สู่ลำกลอนบ่ได้จักอย่าง นี่เป็นสิ่งที่ถ่ายทอดมาจากภูมิปัญญามาแต่ดั้งแต่เดิมเลย ลักษณะการสอนมีหลายอย่าง มีหมอลำ นะครับ มีหมอลำกลอน เป็นหมอลำพื้นฐาน สิเป็นหมอลำสิ่ง ลำกลอนประยุกต์ลำหยังก็ตามต้องมีพื้นฐานของหมอลำกลอนก่อนขั้นหมอลำนี่ มันเป็นคู่ คือหมอแคนเป็นสื่อสารที่สร้างความสนุกสนานหันษาอยู่ในหันแม่นเบิดตลกโบกห้า โอ้ยเดินหน้าละฟังเด้อเปินฟังเด้อเปินนะเขินข้างควนว่าขวัญขาดดิ่มผู้จิมไตหลุมเขินทาไอ้เขินทาง คือโรงเรียนใต้ต้นไม้นี่ความหมายก็คือว่า เฮาบ่มีอาคารสิเรียนเฮาก็เลยเฮ็ดเป็นเสรีเฮ็ดให้มันสำบายใจเจ้าของนะ ก็เลย เปิดสอนใต้ร่มกกไม้ดีกว่ายามฝนตกเฮาก็แล่นเข้าห่มตัวไว้ตัวเรา พอสิแบ่งปันความรู้ที่เฮาได้สะสมมา แบ่งปันความรู้ที่เราได้สะสมได้ศึกษามาว่าอยากเผยแพร่ให้ลูกให้หลานให้เขารักษาขนบธรรมเนียมตัวนี้ไว้ ย่านมันหายไปจากชุมชนของเฮาจากวัฒนธรรมของเฮานะนับที่มือมันสิเลื่อนจางหายไปเรื่อยๆพ่อก็เลยอยากถ่ายทอดให้ลูกให้หลาน เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น บ่ว่าจะเป็นพิณเป็นแคนเป็นลำเป็นซ้อ ผู้ใดสนใจก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้หนึ่งลำยกหนึ่งเฮาโอแล้วยกที่สองเฮาก็โอยกที่สามที่สี่บ่ต้องโอก็ได้เดินไปเลย จนกว่าชีวิตจะหาใหม่ จนสิเฮ็ดหยังให้ลูกให้หลานเบิ่งบ่ได้พุ่นละจนสิเฮ็ดบ่ได้จังสิเศร้าแห้งบ่มีเพราะว่าเฮามันฝังเฮาแล้วมันฝังทางด้านจิตใจเฮาแล้วคันได้เฮ็ดตัวนี้มีความสุขได้ขึ้นเวทีลำให้หมู่ฟัง เว้าให้หมู่ฟังมีความสุขแล้ว เอาแลนะละพ่อเข้าแลละพ่อเข้าละสิหนีไปทาง
อยากให้หลายพื้นที่นะคะ มีการถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านแบบนี้สืบต่อไปค่ะ ยังไงก็ตามขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทั้งสองด้วยนะคะ รวมไปถึงถ้าใครมีเรื่องราวดีๆแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมแบ่งปันอย่าลืมแชร์ต่อนะคะ เพื่อให้ประเพณีวัฒนธรรมของเราเนี่ยคงอยู่สืบต่อไปค่ะ อีกหนึ่งช่วงพาคุณผู้ชมไปชิมขนมไทยดีกว่านะคะ วันนี้จะพาไปชิมขนมอาลัวค่ะเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคุ้นเคยชื่อเคยชิมเคยทานเคยเห็นกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามีคนที่ได้คิดค้นทำขนมอาลัวในรูปร่างที่แปลกออกไปทำเป็นรูปดอกบัว จะหน้าตาเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันค่ะ นี่คือขนมอาลัวดอกบัวค่ะ ที่คิดค้นโดยคุณสายพินศรีบุญคง ซึ่งประกอบอาชีพเป็นครูสอนประจำอยู่ที่โรงเรียนเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครตรัง แล้วก็ใช้เวลาว่างในช่วงโควิด -19 นะคะ ฝึกทำขนมอาลัวจาก YouTube ซึ่งเป็นขนมไทยโบราณแล้วก็เกิดปิ๊งไอเดียทำเป็นรูปดอกบัว เนื่องจากเป็นคนที่ชอบไหว้พระก็เลยคิดหาวิธีทำดอกบัวเป็นขนมค่ะ ได้ออกมาเป็นขนมอาลัวดอกบัวอย่างที่เห็น คล้ายกับดอกบัวจริงเป็นอย่างมาก แถมยังมีสีสันสวย สดใสรสชาติอร่อยอีกด้วย แล้วก็ได้ดัดแปลงทำไส้จากธัญพืชที่มีส่วนผสมที่ทำจากแป้ง น้ำตาลแล้วก็กะทิสด เป็นสูตรเจและที่สำคัญไม่ใส่สารกันบูดค่ะ ซึ่งชื่อของขนมอาลัวมีความหมายว่ามีเสน่ห์ดึงดูดใจ อาลัวมีต้นกำเนิดมาจากประเทศโปรตุเกสถูกนำเข้ามาเผยแพร่ในไทยเป็นครั้งแรกโดยคุณเท้าทองกีบม้า หรือเลดี้ฮอเดอร์ควิมาภริยาเจ้าพระยาวิชเยน ซึ่งเป็นชาวโปรตุเกสที่เข้ามารับราชการในราชสำนักในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ ขนมอาลัวมีหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาลัวชาววังอาลัวจิ๋วแล้วก็อาลัวดอกไม้นานาพันธุ์ค่ะ ซึ่งอาลัวชาววังมีขนาดใหญ่กว่า และมีส่วนผสมของกะทิมากกว่าอาลัวจิ๋ว งั้นเราไปฟังเสียงคุณสายพินพูดถึงการทำขนมอาลัวกันค่ะ
ขนมอาลัวนะคะก็จะมี2แบบนะคะก็คือแบบที่ไม่มีไส้ก็คือแบบโบราณแล้วก็เอามาประยุกต์ค่ะก็คืออาจจะมีไส้บ้างเช่นใส่ไส้ถั่วหรือว่ามีไส้เม็ดอะคาเดเมียหรือว่าถั่วธัญพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามาประยุกต์กันเพื่อให้มันดูแบบอินเตอร์ขึ้นมาหน่อยค่ะเวลาในการทำเนี่ยไม่นานค่ะแต่ว่าจะนานกับการอบมาค่ะเพราะว่าอบประมาณ 4-5 ชั่วโมงค่ะแป้งใช้แป้งเค้กค่ะแป้งบัวแดงธรรมดาค่ะ ตกแต่งเองหมดเลยค่ะใช้สีจากธรรมชาติด้วยค่ะเช่นสีเขียวนะคะก็ทำจากใบเตยสีชมพูก็ได้จากดอกเฟื่องฟ้าค่ะสามารถทานคู่ได้กับกาแฟเลยค่ะ
สำหรับขนมอาลัวดอกบัวในแต่ละดอกจะเน้นทำมือทั้งหมดอย่างประณีตบรรจงนะคะ ขายในราคาดอกละ 30 บาท แต่ว่าถ้าหากสั่ง 10 ดอกขึ้นไปจะเหลือราคาดอกละ 25 บาท หลังจากที่มีการโพสต์ขายออนไลน์และนำไปฝากขายที่ร้านคาเฟ่ซึ่งตั้งอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์ทุ่งค่ายตรัง ก็มีผลตอบรับที่ดีมากๆนะคะ เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้า ตอนนี้เนี่ยมียอดสั่งซื้อเป็นจำนวนมากทำแทบไม่ทันค่ะ คุณสายพินจึงต้องชักชวนเพื่อนครูมาช่วยกันทำค่ะ ต้องยอมรับนะคะว่าขนมไทยเนี่ยผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาแต่โบราณโบราณค่ะ และถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะไม่ได้มีคนทำขนมไทยแพร่หลายอย่างเช่นในแต่ก่อนนะคะ แต่ว่าก็ถือได้ว่าเป็นขนมที่หาตัวจับได้ยากทำเลียนแบบได้ยาก เป็นขนมที่คงความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยจริง ๆ เลยค่ะ มาต่อกันกับช่วง Words Around กับการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ ติดตามกับครูเจน่าได้เลยกับ Words Around ค่ะ
Hello everyone พบกับ Teacher Jenna ในช่วง Words Around น้องๆ คะ ช่วงนี้เปิดเทอมมาได้สักพักหนึ่งแล้ว หลายๆ คนก็คงจะได้เจอกับคุณครูที่ใจดีใช่ไหมคะ คำว่าใจดี ภาษาอังกฤษก็คือ kind อีกครั้งหนึ่งค่ะ kind มาดูประโยคตัวอย่างกันเลยค่ะ My new teacher is very kind. My new teacher teacher แปลว่าคุณครูใช่ไหมคะ ไม่ได้ออกเสียงว่า teacher นะคะ teacher new teacher ก็คือคุณครูคนใหม่ค่ะ เป็นยังไงคะ very kind kind ใจดี very ก็คือมาก ๆ นั่นเองค่ะ คำต่อไปก็คือคำว่า kindness kindness เป็นคำนามค่ะ แปลว่าความเมตตา ความกรุณา ความปราณีนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่น He did me a kindness when he found me a job. He did did เป็นอดีตของ do ค่ะ เขาทำอะไรให้เราคะ เขาให้ kindness หรือว่าความเมตตาค่ะ When ก็คือเมื่อ he found found เป็นอดีตของ find ค่ะ แปลว่าหา แปลว่าพบ แปลว่าเจอนะคะ ในที่นี้หมายความว่าเขาหา หาอะไรให้มีให้ฉันคะ job job แปลว่างานค่ะ หางานให้ฉันทำ โอเคค่ะน้องๆ วันนี้ Teacher Jenna ก็มีเคล็ดลับการสนทนากับชาวต่างชาติมาฝากน้องๆ ค่ะ น้องๆ สามารถใช้คำว่า kind of kind of แปลว่าชนิด ประเภทหรือแบบค่ะ ยกตัวอย่างประโยค เช่น น้องๆ อาจจะถามเขาว่าเขาชอบทำอะไร อย่างเช่น What kind of music do you like? What kind of ก็คือประเภทอะไรค่ะ ประเภทอะไร of หรือของ music ดนตรีหรือแนวเพลงค่ะ Do you like ก็คือที่คุณชอบ เขาก็จะตอบว่า I like pop music. I like คือฉันชอบค่ะ music แบบไหนคะ pop ก็คือแนวเพลงประเภท pop นั่นเองค่ะ และเพื่อให้บทสนทนาดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะถามเหตุผลเขาต่อค่ะว่า Why do you like it? Why คือทำไม Do you like คุณถึง like it ชอบมันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะน้องๆ ต่อไปนะคะ เขาก็อาจจะตอบว่า It's kind of fun. It's kind of fun แปลว่ามันค่อนข้างที่จะสนุกค่ะ Kinda เป็นภาษาพูดของคำว่า kind of นั่นเอง โอเคค่ะน้องๆ ก็ฝึกฝนกันเป็นประจำเลยนะคะ พบกับ Teacher Jenna ได้อีกครั้งในช่วง Words Around See you next time ค่ะ บ๊ายบาย
หมดเวลากับแพรวหัสยาแล้วกลับมาติดตามกันได้ใหม่กับ Have a News Day เวลาเพลินข่าวค่ะ ติดตามกันได้หลากหลายช่องทางนะคะ ทางโทรทัศน์ค่ะ ก็สามารถชมสดกันได้ที่ ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกหรือว่า www.altv.tv นะคะ รวมไปถึง YouTube แล้วก็ Facebook ของเราค่ะที่ /ALTV4 มีรูปมีคลิปอะไรน่ารักน่ารักสามารถแชร์กับทางรายการของเราได้ที่ Line @ALTV4 แล้วก็อีเมล haveanewsday@altv.tv นะคะ วันนี้เราไปแล้วเจอกันครั้งหน้า Have a good day นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ